สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรละแมตอบแล้วหลังตำรวจใช้รถราชการไปหมั้นสาวรับไม่ได้ทั้งโซเชียลเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรพันตำรวจเอกนิวัฒน์ชื่นวิเศษผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรละแมกล่าวถึงเรื่องดังกล่าวว่ากรณีรถตู้ที่เป็นข่าวว่านำไปสู่ขอหญิงสาวโดยตำรวจนั้นเป็นรถตู้ที่ใช้เป็นสวัสดิการของตำรวจและประชาชนสามารถที่จะขอใช้ได้เพื่อประโยชน์ทางด้านส่วนรวมหรือในงานประเพณีต่างๆอย่างเช่นกลุ่มประชาชนหรือองค์กรต่างๆสามารถที่จะขอใช้เพื่อเดินทางไปประชุมหรือไปปฏิบัติภารกิจในงานส่วนรวมหรืองานประเพณีที่สามารถทำหนังสือมาขอใช้ต่อสถานีตำรวจอีกทั้งเป็นรถเช่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่ามาให้ใช้โดยมีระเบียบระบุไว้ว่าคนขับรถจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนขับรถตู้คันนั้นและจะต้องออกค่าน้ำมันเองเท่านั้นซึ่งในงานประเพณีงานบวชงานบุญงานศพงานแต่งงานสามารถขอใช้ได้แต่ยกเว้นการขอไปเที่ยวถือว่าเป็นสวัสดิการของตำรวจที่สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายรวมถึงกลุ่มประชาชนที่มีความจำเป็นด้วยแต่ต้องปฏิบัติตามระเบียบที่วางไว้เท่านั้นในเรื่องนี้ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้รับทราบแล้วและท่านยังบอกว่าก็เอาระเบียบมาปรับใช้ได้อีกทั้งผู้ที่ขอใช้ในครั้งนี้เป็นนายตำรวจของสถานีตำรวจภูธรละแมและมีลูกชายเป็นตำรวจตชดสี่สิบเอ็ดซึ่งขอนำไปใช้ในงานพิธีการสู่ขอหญิงสาวเพื่อจะได้แต่งงานกันก็ถือได้ว่าเข้าหลักเกณฑ์การขอใช้รถยนต์ตู้ดังกล่าวไม่ได้ขัดต่อระเบียบการขอใช้รถแต่ประการใดผู้ขอได้ทำหนังสือยืนยันและปฏิบัติตามระเบียบทุกประการจากการตรวจสอบถามชาวบ้านในอำเภอละแมหลายรายให้การว่ารถตู้ของสถานีตำรวจภูธรละแมได้ออกให้บริการแก่ชาวบ้านที่มีความประสงค์จะไปภารกิจงานส่วนรวมหลายครั้งในบางครั้งเป็นกลุ่มองค์กรที่ไม่มีงบประมาณสนับสนุนทางด้านเช่ารถก็ได้รับบริการจากสถานีตำรวจภูธรละแมอย่างดีเช่นเดียวกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ